รอรถไฟมาแล้วรถไฟ นั่งสถานีนี้ แต่คนเยอะโอ้โหข้างในคนก็เต็มนะ ข้างนอกคนก็เยอะสิ ข้างนอกคนก็รอกันเยอะข้างในก็ ดูที่ว่าจะมีคนออกมาไหม คนออกเยอะอยู่ ไม่มีที่นั่งมีแต่ที่ยืน คนเยอะ คนเยอะมาก เต็มเลย เอารถมาไม่ได้ ขับรถมาก็ไม่มีที่จอด วันนี้เลยต้องอาศัยรถไฟ อาศัยรถไฟเดินทาง สถานีเดียวก็ถึง ใช้เวลากี่นาที I see behind.
Please do not lean against the train doors. Next station, Gardens by the Bay.
滨海湾花园。
Taman di Persisiran.
கரையோர பூந்தோட்டங்கள்.
Garden by the Bay. ว้าว
Gardens by the Bay.
滨海湾花园。
Taman di Persisiran.
கரையோர பூந்தோட்டங்கள்.
You need to rush. Everyone go out.
Gardens by the Bay.
I think everyone go out.
Taman di Persisiran.
Garden by the Bay.
Please mind the
ไปแล้วถึงแล้ว ถึงแล้วถึงแล้วหาไปหาทางออกคนเยอะ ทุกคนก็ไปที่เดียวกันหมด คนเลยเยอะ ไปเที่ยวงานกัน เดี๋ยวจะถ่ายจนกว่า เยอะ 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 เยอะมาก ขึ้นบันไดเลื่อนกัน
Thank you.
คนรีบเขาก็ให้ไปขวา แต่เราไม่รีบเราก็หลบซ้ายให้เขาที่สิงคโปร์หลบซ้ายให้คนที่เขารีบไปให้เขาไปทางขวา Wait, I haven't stand by my card. Hmm? See, I tell already one. First one, first one. <laughs> เยอะไหม I there wait.
You go there. I go look for you.
อืม ถ่ายเอา บรรยากาศ ถ่ายเอาคน ออกจากสถานีรถไฟ ใหญ่นะสถานีรถไฟเขาอะ ทางเดินก็สะดวกคนเยอะแต่ดูเหมือนคนไม่เยอะเพราะสถานที่เขาเป็น สถานที่เขากว้าง แบบมันกว้างการเดินมันก็เลย ดูเหมือนกับ คนไม่เยอะแต่คนเยอะมากเลย แต่สถานที่เขามันกว้าง ทางเดินทางเขาสะดวก ถ่ายให้ดูอย่างเงี้ยนะ ถ่ายให้ดูในเมืองใหญ่เมืองหลวง สิงคโปร์ การเดินทางอะไรเขาก็สะดวก คนเยอะๆ เอาละ คลิปนี้ก็ถ่ายให้ดูเท่านี้ เดี๋ยวจะออกไปข้างนอก ไปดู คนข้างนอก สถานี